ค่ะวันนี้เรามานำเสนอ เมนูแกงผักปลังนะคะ หรือว่าผักปังผักปังนะเจ้าค่ะ ก็อันนี้เพิ่งแกงครั้งแรกนะคะ ดอกของมันนะคะ ที่จริงยอดมันก็เอามา ผัด หรือว่ามาแกงส้มอะไรพวกนี้ก็อร่อยนะคะ แต่นี่เป็นดอกของมันนะคะ พี่ออนเพิ่งแกงครั้งแรกนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงไม่รู้นะ อันนี้ก็โขลกพริกแกงเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วพี่ออนก็ ผัดด้วยน้ำมันนิดนึง แล้วก็ใส่หมูสามชั้นนิดหน่อย และหมูบดนิดหน่อยนะคะ ผัดหอมๆเสร็จแล้วก็พี่ออนก็ เอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็พอมันเดือดใช่ไหมคะ พอมันเดือดพี่ออนเอาก็เอาผัก
เพื่อนๆคะ
เนี้ย
เวลาเราโมโหเราลองนั่งนิ่งๆดูนะ
ผักปลังนี่แหละ ใส่เข้าไปค่ะ <laughs> ลองทำดูนะคะเป็นครั้งแรกของพี่ออนนะคะ
เราลองนั่งเราลองนั่งนิ่งๆทวนดูเวลา
จะเป็นยังไงก็มันก็ไม่รู้เห็นไหมคะโอ๊ย
เราลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูเวลาว่า
น้ำมันสีแดงๆด้วยสิเห็นไหมน่ากินอยู่นะคะ ค่ะก็
เวลาเราโมโห
เดี๋ยว เราต้องรอนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสตามใจชอบนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างก็ ก่อนใกล้ๆจะสุกนะคะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ
เราจะโมโหทำไมเวลาเราจะเหลืออีกสักกี่วัน
นะ มันน่าจะเพิ่มรสชาติอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้ำพริกแกงของเราก็มี
เวลาเราโมโห
หอมแดงหอมขาว
เราลองนั่ง
กะปิเนาะ
เวลาเราโมโห
พริกนะคะ
เราลองนั่งทบทวนดู
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ
เราลองนั่ง
ผสมกันไปเหมือนเราแกงอะไรทั่วไปนี่แหละนะคะ
เวลาเราโมโหเราลองนั่งนิ่งๆทบทวนดู
จะลองดูนะคะ
ว่า
<laughs> เยอะมากเลยนะคะ
เวลาที่เราโมโห
ค่ะ เดี๋ยวต้องชิมดูแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าปรุงรสก็รสดีนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสแล้วแต่จะใส่ชูรสหรือไม่ใส่ก็แล้วไป แต่ส่วนมากพี่ออนจะใส่รสดีอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ถ้าเราเอ่ออยากให้มันสุกไวเราก็ใช้
เวลาที่เราโมโห
เอาฝา
เรา
มาปิดไว้ก่อนนะคะปิดหม้อไว้ก่อนเนาะ
ลองนั่งนิ่งๆดูนะ ว่า
ค่ะ สุกไวก็เดี๋ยวลองดูนะคะ
เราจะโมโหทำไม
หน้าตาจะเป็นยังไงตอนที่ออกมาเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเนาะ
เพราะ เวลาของเรา
ค่ะ
จะเหลืออีกสักกี่วัน
หน้าตาน่ากินอยู่นะคะ <laughs> ทำครั้งแรกเนาะก็ลองดูนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยว มาชิมกับพี่ออนที่บ้านสวนนี้กันแล้วกันนะ
เวลาเราโมโห
ข้าวสวยร้อนๆโอ้ยหอมจังเลยค่ะเพื่อนๆคะ
เราลองนั่งทบทวน
เนี่ยกลิ่นโชยขึ้นมาเลยนะ
ดู ว่า
ว้าวว้า
เราจะโมโหทำไมเวลา
ว ไม่แน่นะเนี่ย
จะเหลืออีกสักกี่วัน
กลิ่นหอมจังเลย
เสียเวลาเปล่าเลย
<laughs> ค่ะยังไงก็
มาหาอะไรทำ
เย็นนี้ก็อย่าลืมนะคะ มาทานด้วยกันเนาะ ค่ะก็เป็นผัก
อย่าเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยมาหาอะไรทำให้เรามีความสุขดีกว่า
เป็น เขาก็บอกว่าผักปังนี่ก็เป็นยาระบายอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ท้องผูกอะไรพวกนี้เนาะ
เวลาเราโมโห
ก็สามารถที่จะทานเนี่ยค่ะเพราะมันลื่นๆดีนะคะ
เราลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูนะว่า
เป็นยาระบายอ่า
เรา จะโมโหทำไม
ชนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ค่ะ หน้าตาก็น่ากินอยู่นะคะ
เพราะ เวลาเราจะเหลือสักเท่าไหร่
<laughs> ยังไงก็เย็นนี้ก็อย่าลืมนะคะแวะบ้านพี่ออนหน่อยนะ
อย่า ไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย
ค่ะ
มาหาอะไรทำที่ทำให้เรามีความสุขดีกว่าค่ะ
รอนะจ๊ะ เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอ